วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของราชาผลไม้ของไทย ที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่ระดับโลกครับ ทุเรียนนี่แหละครับ คือทั้งความภาคภูมิใจและเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของประเทศเราเลย แต่ตอนนี้อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นกำลังสร้างปัญหาใหญ่ทำให้อากาศแปรปรวนจนน่าเป็นห่วงครับ และความผันผวนนี่แหละครับ ที่กำลังคุกคามอนาคตของอุตสาหกรรมทุเรียนทั้งหมด มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของไทยอาจจะพุ่งสูงขึ้นถึง 3.9 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ เพราะชาวสวนกำลังเจอผลกระทบกันแบบเต็มๆแล้วในตอนนี้ หนึ่งในปัญหาที่เจอบ่อยมากๆ ก็คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ทุเรียนน็อกหนาว ดูเผินๆ เหมือนจะติดเชื้อรา แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ จุดตัดสินเลยก็คือใต้ใบนี้แหละครับ ถ้าไม่มีสปอร์ก็แปลว่าเป็นอาการน็อกหนาวแน่นอน แล้วจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนกันแน่ เรามาลองดูกันครับ พออากาศเย็นปุ๊บ รากจะดูดสารอาหารไม่ได้ ต้นก็เลยต้องดึงสารอาหารจากใบมาใช้แทน แล้วพอรากใช้การไม่ได้จะช่วยต้นทุเรียนที่กำลังขาดสารอาหารอยู่ได้ยังไง ก็เลยต้องให้สารอาหารทางใบโดยตรงเลยครับ แล้วก็ปรับปรุงดินไปพร้อม ๆ กัน เพื่อช่วยราก แต่ชาวสวนก็บอกนะครับว่า วิธีนี้ไม่ใช่ว่าจะได้ผล100%เป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น ปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าที่ชาวสวนจะรับมือคนเดียวไหวครับ จนกลายเป็นวาระระดับชาติไปแล้ว ภาครัฐก็เลยทำแผนที่ความเสี่ยงออกมา ชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า พื้นที่ไหนต้องระวังอะไรบ้าง ในแผนที่นี่มีครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง น้ำท่วม พายุ หรือว่าอากาศที่ร้อนจัด หนาวจัด แต่ถึงจะพยายามกันขนาดนี้ อนาคตของทุเรียนก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับ ตัวเลขนี้คือการคาดการณ์ผลผลิตทุเรียนที่จะหายไปภายในปี 2593 ครับ หายไปเกือบครึ่งเลย เรื่องของทุเรียนเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดค่ะว่า เราจะปกป้องอาหารที่เราชอบจากภาวะโลกร้อนได้ยังไง